สวัสดีค่ะ ใน part นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงข้อสอบ quiz ท้ายบทกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักคำศัพท์ที่ใช้ในการเรียกชื่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้คุณครูรู้จักในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ขอทำความรู้จักเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราจะใช้ในการเรียกกันนะคะ ส่วนแรกอะค่ะก็คือเป็นส่วนที่เราจะเรียกว่าหน่วยการเรียนรู้ ก็คือหน่วยใหญ่ ๆ ที่เป็นตัวครอบคลุมทั้งหน่วยการเรียนรู้เลย อย่างในตัวเนี้ยเราจะยกตัวอย่างในเรื่องของหน่วยสารบริสุทธิ์ เราจะเรียกตัวสารบริสุทธิ์เนี่ยค่ะว่าหน่วยการเรียน แล้วในหน่วยการเรียนนั้นน่ะจะประกอบไปด้วยบทย่อยๆ อย่างเรื่องสารบริสุทธิ์ของเรานี้จะประกอบไปด้วย สาม บทด้วยกันนะคะ ก็คือบทแรกเป็นในบทของธาตุและการใช้ประโยชน์ บทที่ สอง คือธาตุกัมมันตรังสี และบทที่ สาม เป็นเรื่องของสารประกอบและการใช้ประโยชน์ ซึ่งในแต่ละบทนะคะจะประกอบไปด้วยเรื่องย่อยๆ อยู่ภายในนั้น ซึ่งเรื่องย่อยๆ เหล่านั้นนะคะ จะเป็นชื่อเดียวกับชื่อวิดีโอที่อยู่ในระบบเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บทของธาตุและการใช้ประโยชน์จะประกอบไปด้วย สี่ เรื่องด้วยกัน ก็คือเรื่องโครงสร้างภายในอะตอมธาตุ สัญลักษณ์ของธาตุและตารางธาตุ ประเภทและสมบัติของธาตุ การใช้ประโยชน์ของธาตุ ซึ่ง สี่ เรื่องนี้นะคะ จะเป็นชื่อวิดีโอทั้ง สี่ คลิปเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้รู้คำศัพท์ที่ใช้ในการเรียกชื่อกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมารู้จักกับ Student Journey นะคะ ในหนึ่งหน่วยการเรียนนะคะ เราจะมี Student Journey ดังนี้นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ จะต้องมีการทำ Pre-test ออนไลน์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเรียนในห้องคอม สอง คาบต่อ week นะคะ แล้วก็ต่อด้วยการเรียนในห้องปกติ หนึ่ง คาบต่อ week นะคะ แล้วก็ในระหว่างในการเรียนห้องคอม สอง คาบต่อ week นะคะ จะมีการทำ practice quiz ท้ายบทนะคะ หลังจากที่จบบทก็จะมี practice quiz ท้ายบทอย่างนี้ทุกบทนะคะ หลังจากที่เรียนจบหน่วยแล้วก็มีการสอบ practice quiz ท้ายบทแล้วนะคะ ก็จะเป็นการสอบ post test นะคะ ซึ่ง flow อันนี้นะคะจะใช้กับทุกหน่วยการเรียนที่เรียนในเทอมนั้นๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบของการเข้าไปในระบบ Anywhere นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณครูดูคลิปนี้นะคะ
เราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งตัวบนสุดของเราก็จะเป็นในส่วนของข้อสอบก่อนเรียนก็คือตัว Pre-test นั่นเองค่ะ ซึ่งให้น้องๆทำแบบทดสอบ Pre-test เสร็จแล้ว หลังจากตัว Pre-test ไล่ลงมาค่ะ มันจะเป็นคาบการเรียน ซึ่งหลังตัวคาบการเรียนเนี่ยจะเป็นชื่อบทที่เราใช้ในเมื่อกี้ ถ้าน้องๆคลิกเข้าไปในบทเรียนนั้นจะพบกับวิดีโอย่อยๆ ซึ่งเป็นตัวเรื่องที่น้องๆต้องเรียนนะคะ หลังจากเรียนครบบทแล้วน้องๆก็จะเจอตัวแบบทดสอบท้ายบท หรือก็คือควิซท้ายบท หลังจากทำการทดสอบครบทุกบทแล้วนะคะ น้องๆถึงไปทำแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งก็คือตัว post-test ออนไลน์นะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างของข้อสอบท้ายบทนะคะ ในข้อสอบท้ายบทนี้นะคะ จะเน้นวัดว่าหลังจากที่เรียนรู้ในแต่ละบทแล้วนะคะ เด็กได้ความรู้ในเรื่องใดบ้างนะคะ โดยจะเน้นบูมในกลุ่มของความจำความเข้าใจนะคะ ซึ่งเราจะเน้นไปที่ความเข้าใจเป็นหลักนะคะ จุดประสงค์ของการทำข้อสอบท้ายบทนี้นะคะ ก็เพื่อวัดความเข้าใจหลังจากเรียนเนื้อหาไปแล้วนะคะ หากสอบแล้วไม่ผ่านนั่นหมายความว่ายังไม่เข้าใจเนื้อหาหน่วยนี้ นักเรียนควรกลับไปทบทวนเนื้อหาอีกครั้งในส่วนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ในส่วนของระบบ Anywhere นะคะ ข้อสอบมีการ random นะคะ แล้วก็มีเฉลยละเอียดสำหรับตรวจว่านักเรียนผิดตรงจุดไหนนะคะ เพื่อที่จะกลับไปทบทวนได้ตรงจุดมากขึ้น สุดท้ายอันนี้นะคะจะเป็นแผนการสอนรายชั่วโมงนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้จะอยู่ในหนังสือคู่มือครูนะคะ คุณครูสามารถดูได้ในหนังสือคู่มือครูนะคะ ซึ่งรายละเอียดในแผนการสอนรายชั่วโมงนะคะ จะเป็น guideline ให้คุณครูนะคะ ว่าในแต่ละหน่วยเนี้ยคุณครูจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งละเอียดไปจนถึงรายคาบเลยนะคะ ซึ่งรายคาบเนี้ยก็จะบอกไปถึงว่าแต่ละช่วงคุณครูจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งช่วงเวลามาให้คุณครูอย่างชัดเจนนะคะ คุณครูสามารถดู overview ได้ทั้งหน่วยนะคะ ซึ่งในเล่มนั้นๆนะคะ ก็จะมีทุกหน่วยที่อยู่ในเล่มนั้น คุณครูสามารถเตรียมแผนการสอนนะคะ โดยที่ดูแผนการสอนรายชั่วโมงนี้นะคะ ในกรณีที่คุณครูจะต้องมีการเกริ่นนำให้กับนักเรียนนะคะ คุณครูสามารถใช้ key ที่อยู่ในตัวแผนการสอนนี้ได้นะคะ เพื่อลดเวลาในการเตรียมการสอนของคุณครูนะคะ จะใช้เป็นการเกริ่นนำนะคะ หรือว่าจะเป็นการตั้งคำถามให้นักเรียน เพื่อไปศึกษาในตัววิดีโอก็ได้นะคะ หรือหากดูแล้วนะคะว่าทั้งหน่วยเนี้ยตรงส่วนไหนที่นักเรียนมีการเรียนรู้ได้เองนะคะ คุณครูไม่ต้องไปอธิบายหรือว่าไปสรุปเพิ่มเติม หรือว่านำเพิ่มเติม อันนี้คุณครูสามารถที่จะข้าม process นั้นได้ แต่จุดประสงค์หลักเลยนะคะ ที่ห้ามลืมเลยก็คือนักเรียนจะต้องมีการดูวิดีโอครบทุกไฟล์นะคะทำข้อสอบ pre-test post-test แล้วก็ quiz ท้ายบทครบทุกอันนะคะ อันนี้คือ key หลักที่ในการเรียนนะคะว่าจะต้องห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะคะ ซึ่งแผนการสอนรายชั่วโมงนี้ นอกจากจะอยู่ในตัวคู่มือครูแล้ว คุณครูสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ในตัว Academic Web Center ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับหลักๆตัวข้อสอบท้ายบทก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ